สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนาย ICE ZerZy กันอีกแล้ว จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้บอกไปว่าผมจะทำเกี่ยวกับระบบGuild War ใช่ไหม แต่เมื่อวานมันเกิดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ โปรแกรมอัดของผมมันไม่ run นะครับ บวกกับอินเทอร์เน็ตมีปัญหาช่วงนั้นพอดีนะฮะ ก็เลยขอเลื่อนเป็นอาทิตย์หน้าแล้วกันนะ ส่วนวันนี้ผมจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องระบบเหรียญตรา แล้วก็ไขข้อสงสัยเกี่ยวกับการหาหิน Mega นะฮะว่า เราสามารถหาได้จากไหนบ้าง เพราะว่าสองหัวข้อนี้นะครับเป็น2หัวข้อที่คนถามเข้ามาเยอะที่สุดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะมาทำให้หายข้อข้องใจกันนะว่าการหาหิน Mega นะแล้วก็เหรียญตรานั้นเป็นยังไง โอเค เริ่มแรกเรามาที่การหาหิน Mega ก่อน มีอยู่2ทางนะครับที่จะได้รับก็คือ จากกิจกรรมบอลโลก บอลโลกอยู่ไหนบอลโลก เนี่ยครับบอลโลก เนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะมีสัญลักษณ์ของหิน Mega นะครับหินพัฒนา Mega ซึ่งอย่างทางที่1ก็คือเราจะต้อง เข้าไปตีบอลโลกช่วงเวลา2ทุ่มนะครับ ตีอันดับไหนก็ได้นะฮะตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆนะฮะ ยิ่งเราติดอยู่ในช่วง top five นะฮะ1 ถึง 5นะฮะเราจะได้ หิน Mega ที่เยอะเยอะพอสมควรเลยประมาณ 5-6 หินได้ แต่ถ้าที่1นี้รู้สึกว่าจะได้15หินนะโอเคนะทางที่1ก็คือการลงบอลโลกนะเดี๋ยวคลิปลงบอลโลกเดี๋ยวผมจะทำแยกแล้วกันนะทำแยกกันแล้วเหรอขอให้ไม่มีปัญหาตอนเหมือนระบบตอน Guild War นะเพราะเมื่อวานนี้แบบ เครียดมากนะฮะไม่รู้จะอัดคลิปยังไงแต่ไม่เป็นไรเราเอาอาทิตย์หน้าแล้วกันนะส่วนอีกทางหนึ่งหิน Mega ก็มาจากกิจกรรมนะฮะกิจกรรมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินสุ่มตู้ไข่อะไรอย่างเงี้ยครับกิจนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะหน้ากิจกรรมเนี่ยเราเข้ามาเช็คได้เลยว่ากิจกรรมไหนมันให้หิน Mega มาบ้างอย่างอาทิตย์นี้นะครับเป็นกิจกรรมของ ใช้เงินนะฮะก็คือใช้เพชรนั่นเอง ใช้เพชรตามขั้นนะครับตอนนี้ของผมใช้ไปแล้วประมาณเนี่ย 1,950 เพชร ถามว่าใช้ทำอะไรใช้เพื่อซื้อพลังงานนะครับปั้นตัวให้เกียริน่าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ตัวของผมในทีมของผมว่าตอนนี้ผมได้เปลี่ยนอะไรตัวอะไรออกไปบ้างแล้วก็ ปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะฮะคงไม่มีอะไรแล้วแหละอ๋อแล้วก็อีกทางนึงก็คือนี่แหละครับระบบVIP รับได้ทุกวันนะฮะมันก็จะมีในหิน Mega ตรงนี้นะครับ ปกติมันจะมี1 0ใช่ไหม0ถึง20ใช่ไหม แต่ตอนนี้ผมกดรับไปตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแหละ นี่ก็ผมอัดประมาณ 3-4 ทุ่มแล้ว มันจะมีให้กดรับนะครับ ซึ่งผมมี12ใช่ไหมผมจะรับได้วันละ6หินนะ วันละ6หิน ผมไม่แน่ใจว่ามันจะรับได้ขั้นไหนบ้าง นะฮะหิน Mega แต่ว่ามัน สามารถรับได้ทุกวันนะในเนี้ยโอเคนะ สรุปหิน Mega หาได้2ทางนั่นก็คือ การตีบอสโลก แล้วก็หน้ากิจกรรมนี้นั่นแหละครับ กิจกรรมที่ใช้เพชรเติมเงินอะไรก็ว่าไปกับเนี่ยครับตรงนี้อันนึง ตรงนี้ผมนับเป็นหน้ากิจกรรมนะ ส่วนเรื่องที่2นะฮะเรื่องหิน Mega ก็ไขข้อข้องใจไปแล้วนะว่าหากันยังไง ส่วนเรื่องที่2นะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบเหรียญตรา มีคนสงสัยเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าระบบเหรียญตรานี้มันช่วยอะไรได้บ้าง เท่าที่ดูนะฮะมีอยู่3แบบใช่ไหมมีเหรียญผู้คุ้มกันใช่ไหมแล้วก็เหรียญแห่งไฟเหรียญรักษา ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละเหรียญนะเหรียญเอาเป็นที่เหรียญคุ้มกันก่อนนะครับเหรียญคุ้มกันนี้จะช่วยเรื่องในการเพิ่มเกราะให้เรานะฮะ เกราะ damage เกราะเพิ่ม def นะฮะ def แต่ทั้ง def ปกติแล้วก็ def เวท อย่างเช่นอันเนี้ย ตอนนี้ผมเล่นตาไฟนะเพราะว่านี่เห็นไหมผมอัพเต็มทุกอย่างเลย แต่ว่า ตาคุ้มกันนี้ผมจะอัพเป็นอันสุดท้ายเลย นะฮะ เกราะป้องกันนี้ช่วยอะไรเกราะป้องกันนี้ช่วยแบบว่าเพิ่ม อะไรก็เพิ่มเกราะให้เราเพิ่มเกราะให้กับ pokemon ของเรานะฮะ ซึ่งมันจะอึดขึ้นแล้วก็ยืนได้นานขึ้น แต่ถ้าเทียบกับตาไฟกับตาฮิวนะผมว่ามันแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะเดี๋ยวผมค่อยพูดทีละอย่าง เรามาเริ่มที่ตานี้ก่อนนะครับตาป้องกัน พุ่งกันนั่นแหละโอเค อันแรกจะเป็นสร้างสนาม พลังนะครับคุ้มกันด้านหน้า ก็คือเพิ่มเขาเรียกอะไรนะ เพิ่มเกราะแบบไหนเกราะ ที่มันเป็นโล่เหรอฮะโล่ เขาเรียกอะไรวะโล่โล่อะไรโล่สีขาวๆอ่ะมันจะเป็น อันเดียวกับ skill นี้นะ skill ไหน skill ไหนแล้ว อ่ะผมมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันเป็น ลักษณะคุณสมบัติอย่างนี้แหละ อ่ะอย่างจูไคแล้วกัน จูไครู้สึกเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็น skill เดียวกับGuardian Spirit นะก็คือมันจะสร้างเกราะด้านหน้าให้เราอ่ะสามารถบล็อกการโจมตี ได้หนึ่งครั้ง นั่นแหละครับข้อดีของตาไฟนะอย่างแรกเลย มันจะสร้างบล็อกการโจมตีให้เราหนึ่งครั้งนะฮะด้านหน้าเป็นเกราะเอาไว้ มีผล 3 รอบก็คือถ้าตราบใดที่เรายังไม่โดนตีนะฮะมันจะมีเกราะด้านหน้าอยู่ตลอดนะฮะแล้วก็เพิ่ม def ให้กับ pokemon ฝ่ายเรา3รอบ โอเคนะ เนี่ย def เพิ่มเท่าไหร่ก็ตามเลเวลฮะเลเวล1ก็100ใช่ไหมเลเวล2น่าจะเป็น100 150 110แล้วก็ว่าไปผมไม่ได้อัพนะ เพราะผมเก็บพอยผมลองอัพให้ดูแล้วกันว่ามันเพิ่มเท่าไหร่ทีละเท่าไหร่ อ่ะเลเวล2เพิ่มทีละ200โอเคถือว่าเพิ่มเยอะนะอย่างที่2ก็คือมันจะเป็นเพิ่มพลังชีวิตของเรานะฮะตามเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตรงนี้นะฮะผมแนะนำว่าให้อัพ ให้เลือกที่เป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดอย่างเช่นเพิ่ม Special Attack เพิ่ม Def อะไรเงี้ยขอให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเพิ่มซึ่งมันจะเยอะ เยอะกว่าที่ว่าเพิ่มเป็นหน่วยเหมือนฮิวนะ เนี่ยของฮิวนี่เพิ่มเป็นหน่วยนะเห็นไหมเพิ่มเป็นหน่วยแค่820นะแต่ว่าถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์อะถ้าเราเลือดเยอะประมาณ 20,000 อยู่แล้วอะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็โอ้โหมันจะเยอะ ขึ้นกว่าฮิวปกตินะ โอเค อันที่ 3 จะเป็นเพิ่ม def ปกติของตัวเองนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันอันที่ 4 ก็จะเป็น Special Def อันที่ 5 ก็จะเป็น เพิ่มอะไรวะ เพิ่มการโจมตีของ pokemon ฝ่ายเราทั้งหมดอีเทอร์เหรอ น่าจะเป็น skill ธาตุนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็น skill ธาตุของ pokemon เราทั้งหมดอะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอีกเปอร์เซ็นต์ตามเปอร์เซ็นต์เลเวลนะ มันน่าจะเป็น damage โจมตีธาตุ นะครับถ้าจำไม่ผิด อันนี้เพิ่มการหลบหลีกอันนี้ผมว่ามันโอเคเลยนะเพิ่มการหลบหลีกเหมือนกับว่า เขาตีมาตรงใช่ไหมแต่ว่าเราหลบได้อย่างเงี้ยเราจะไม่โดน damage เลยนะ ผมว่ามันโอเคเลยนะตามพวกกันอ่ะโอเค ผมนั่นแหละเดี๋ยวการจะอัพเป็นอันต่อไปแทหลังตราไฟแล้วกัน ส่วนอันสุดท้ายเพิ่มความเร็วโอ้อันนี้สำคัญมากเลยนะฮะ ยิ่งเรามีความเร็วเยอะเท่าไหร่นะฮะเรายิ่งได้เปรียบมากเท่านั้น นะฮะเกมนี้ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งได้เปรียบนะฮะ แต่เร็วเร็วก็ต้องมี damage เยอะด้วยนะถ้าไม่มี damage ก็เร็วเร็วไปก็เท่านั้นแหละโอเคส่วนต่อไปก็จะเป็น skill แห่งตราไฟนะครับก็คือ Flare Blitz นั่นเอง Flare Blitz นี้จะ ลด จะช่วยเรื่องในการเพิ่ม damage ไม่ใช่พูดผิดขออภัยมันจะช่วยเรื่องในการ ลด Attack ฝ่ายตรงข้ามอีกลง50นะแค่ Attack นะครับ Special Attack ก็ปกตินะแต่ว่ามันลดแค่ Attack ให้ศัตรูนั้นติดสถานะ burn นะฮะ burn เป็น burn ธาตุไฟ แบบ Special Attack เห็นไหมมันจะติดการเผาไหม้แล้วก็เป็น damage ธาตุไฟ Special Attack ตามเลเวลนะตอนผมเลเวล62ก็อยู่ที่ 534 ก็เยอะนะครับ อันนี้เหรียญตรานี้ผมแนะนำให้ ตอนลงสู้ PVP ลงบอสพวกนี้ให้เอาเหรียญเอาตรานี้ไป เพราะอะไร เพราะว่า มันเพิ่มนี่แหละครับ อันต่อไปของมันนะมันจะเพิ่ม Attack ปกติฝ่ายเราใช่ไหมก็คืออันโจมตีปกติอะ แต่ว่าตอนนี้เซต pokemon ผมเปลี่ยนเป็น Special Attack หมดแล้วนะ เพราะฉะนั้น การเพิ่ม Attack ปกติเนี่ย มันจะไม่มันไม่มีผลอะไรเลยตอนนี้ แล้วก็อันต่อมาก็เป็น Special Attack นะฮะ เพิ่ม 19% ตามเลเวลนะ เท่ากันเลยไหมมันจะเพิ่มในอัตราเท่ากันนะ2เหรียญนี้ กับอีกอันนึง ตอนเลเวล3มันก็จะให้มาเป็น เพิ่มพลังชีวิตนะ ตามเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือเพิ่มตามเปอร์เซ็นต์มันจะได้เปรียบกว่าเพิ่มเป็นหน่วยนะครับ โอเคนะ ที่ผมบอกว่าเพราะอะไรเราถึงต้องเอาตรานี้ตราไฟนี้ไปลงตอนบอสหรือว่าลงตอน PVP เพราะว่ามันเป็นเนี่ยแหละครับ เพราะมันเพิ่ม damage นะ เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มเลือดให้เราด้วยนะฮะตอนตาเลเวล3นะ ถ้าเกิดเป็นตาเลเวล1นะครับ มันจะให้มาแค่ ไหน แค่2อันนี้มั้ง รู้สึกน่าจะเป็น2อันนะ อันเนี่ย อัน Flare Blitz แล้วก็อันเพิ่ม attack ปกติเนี่ย นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ มันจะมาให้แค่ skill หลัก ผมขอเรียกมัน skill หลักเลยกันนะ skill หลักแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเลือด แต่ตาไฟจะเพิ่มอันนี้2อันมา ตอนเลเวล1นะครับ เลเวล2ก็จะเพิ่ม อันนี้มาเหมือนกัน เพิ่ม Special Attack อันนี้ตามเลเวลนะครับ ตามเลเวล อันนี้ เลเวล4ก็จะเป็นนี่เลย จะเป็นเพิ่มหลบหลีก เลเวล5เพิ่ม cri เลเวล6เลเวลสุดท้ายก็จะเป็นเพิ่มฮิตส่วนอันต่อไปก็จะเป็นเหรียญตรา heal อันนี้เหมาะสำหรับ คนที่เล่นแรกๆนะ ช่วงแรกๆเลยนะฮะ เพราะมันจะช่วยเรื่องในการ heal เพราะอะไรมันถึงเหมาะกับสำหรับแรกๆ เพราะว่าแรกๆอ่ะเลือดเราน้อยอยู่ใช่ไหม pokemon แต่ละตัว เลือดมันน้อย แต่ ซึ่งตราแต่ละอันนะฮะ ซึ่งตรานี้นะฮะมันจะเพิ่มเป็นหน่วยก็จริง แต่ว่า ถ้าเทียบกับเลือด pokemon เราแรกๆอ่ะถือว่าเพิ่มถือมันฮิวได้เกือบเต็มหลอดเหมือนกันนะแรกๆ เพราะฉะนั้นใช้ตรานี้นะฮะแรกๆ ช่วงแรกๆนี้ประมาณไหนก็ ช่วงต่ำกว่าเลเวล50เลเวล45เลยใช้ตรานี้ไปก่อนได้เลย แต่ถ้าเกิด เหรียญนี้เหลือนะฮะ เหรียญนี้เหลือก็ สามารถมาอัพตาไฟก่อนได้นะ แต่ตอนนี้ผมเลเวล62แล้วไงผมต้องการที่จะใช้2อันนี้เป็นหลักแล้วนะฮะ โอเคนะ ก็เหมือนเดิมครับ อัพตามเลเวลนะครับ แต่ละ skill จะปลดล็อก อ่ะเรามาพูดถึงที่ตอนแรกที่ผมว่าทำไมตรานี้ มันถึงเสียเปรียบกับดาวพวกนี้ที่เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์แทนที่จะเพิ่มเป็นหน่วย อ่ะ เรามาดูทีละ skill กันนะฮะ skill แรกจะเป็น skill heal ใช่ไหม heal ก็คือสลาย buff ทั้งหมด buff ของฝ่ายเราทั้งหมดออกไปเลยใช่ไหม แบบกลุ่มก็คือทั้งหมดอะสลาย buff pokemon ทั้ง 3 ตัวของเราให้สลาย ให้เหมือนกับเราติดสถานะลบ attack ลบ special attack ลดเกราะอย่างเงี้ยเรากด heal ปั๊บ มันจะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะลบ buff ออกทำให้เรากลับมาเป็นปกติ แล้วก็ heal ขึ้นมาด้วย อันที่ 2 ก็จะเป็นเพิ่มพลังชีวิตเป็นหน่วยนะครับ แล้วก็อันที่ 3 ก็จะเป็นเพิ่มพลัง attack ปกติ อันที่ 4 ก็จะเป็น special attack อันที่ 5 จะเป็นเพิ่ม def ปกตินะ อันที่ 6 ก็จะเป็น special def อันที่ 7 ก็เป็นเพิ่มความเร็วนะฮะ ซึ่งทุกอย่างเพิ่มเป็นหน่วยนะถูกไหมแต่อย่างที่ผมบอก เปอร์เซ็นต์ก็ย่อมดีกว่าหน่วยครับนะโอเคไหม ส่วนการอัพนี้ การอัพแต่เลเวลนี้ต้องใช้หนึ่งก็คือกลับไปตราไฟกันหนึ่งก็คือเลเวลของตัวละครนะฮะสองก็คือหินเหลืองๆนี่แหละสามก็คือเหรียญ ซึ่งหินนี้หาจากไหน หินนี้หาได้จากการรังนักล่านะฮะ การตีบอสรังนักล่า เห็นไหมมันแล้วแต่ละช่วงนะว่าเราจะสามารถตีได้ตอนไหน ซึ่งการเข้ารังนี้ได้มีอยู่2ทาง มันก็คือ 1 เราต้องมี item นี้นะฮะ item ที่เรียกว่าเนี่ยนะฮะลายแทงขุมทรัพย์ ก็คือเราสามารถกดใช้เพื่อเปิดรังได้ พอกดใช้ปั๊บมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มาให้ใช่ไหม แล้วก็มันจะบอกว่ามีมอนอะไรบ้าง เราสามารถตีได้ อันนี้เป็นอีวันทอนะฮะอีวันทอตอนนี้ผมจำชื่อ pokemon ได้ละ แรกๆผมจำไม่ค่อยได้นะ ตอนนี้จำได้แล้ว อันนี้ชื่ออีวันทอนะฮะ เป็น pokemon ในตำนานของภาค XY นะ อีกตัวก็เป็นอาร์ซิอุส ตอนนี้อาร์ซิอุสยังไม่มานะ มีแต่เอวันทอมา โอเค ส่วนอีกทางก็คือให้เพื่อนเป็นคนเปิด ซึ่งเพื่อนเป็นคนเปิดนั้นเราจะต้องรอนะฮะว่าไอเนี้ยเด้งมาตอนไหน แล้วก็เข้าไปตีได้ตอนนั้น โอเคนะสำหรับเรื่องหินก็คงจะผ่านแหละ มันไม่มีอะไร สรุปก็คือการจะไปเอาหินนี้มี2ทางก็คือเราต้องใช้ไอเทมลายแทงขุมทรัพย์เปิดรังมันเพื่อเข้าไปตีเอาเหรียญ เหรียญนั้นจะได้เยอะได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของมอนนะครับแล้วก็อันดับที่เราตี ของไอ้รังนักล่าด้วย ส่วนวิธีก็คือรอให้เพื่อนเปิด นะฮะ รอให้คนอื่นเปิดแล้วก็เข้าไปตีเหมือนกัน ก่อนตีต้องดูด้วยครับว่าเลเวลมอนนั้นเท่าไหร่ ช่วงแรกๆผมแนะนำให้ไม่เกินเลเวล7ถ้าเกินเลเวล7นี้ก็ เคลียร์นะ เราจะตีมันไม่ค่อยตายครับ damage เราจะเข้าน้อยมากตอนนี้ผม damage อยู่ที่ประมาณ อ่ะ ถ้าแบบเต็มสูบนะเนี่ย damage อยู่ประมาณนี้เลย ประมาณ 450,000 450,000 นี้สามารถตีเลเวล13ขึ้นไปตายได้แล้วนะฮะเพราะ damage เยอะละ เห็นแรกๆนี้ผมแนะนำให้เป็น เลเวล7ต่ำกว่า7นะฮะ ซึ่งการตีแต่ละครั้งน่ะมันต้องใช้ไอ้นี่นะ หินหกเหลี่ยม หินห้าเหลี่ยม มันจะมีโควต้าตามจำนวนอยู่นะฮะเห็นไหม โอเคนะ นี่มันจะบอกว่าฟื้นฟู1อัน30นาทีขึ้นมา1อันใช่ไหมเนี่ยมันจะฟื้นฟู เหรียญตราคงไม่มีอะไรแล้วแหละนะ ส่วนใครยังไม่เข้าใจก็โพสต์ถามได้ปกตินะฮะ หรือว่าอยากให้ ทำเกี่ยวกับเรื่องไหนก็โพสต์ได้เหมือนกันนะฮะ โอเคเรื่องเหรียญตราก็ผ่าน สำหรับวันนี้นะฮะใคร มีข้อสงสัยอะไรก็ โพสต์ถามไว้ใต้คลิปเหมือนเช่นเคยนะฮะส่วนเรื่อง Guild War ก็ขอเลื่อนเป็นวันเสาร์หน้า สุดท้ายนะฮะเรามาอัปเดตเกี่ยวกับ ทีมเราเหมือนกัน ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนตัวนะฮะเปลี่ยนเป็น นี่ไงเกียร์ติน่าแทนถามว่าเกียร์ติน่าได้มาจากไหนได้จากดันนะฮะดัน นี่ฮะผมเคลียร์ดันหมดแล้ว เดี๋ยวเรื่องดันนี้เดี๋ยวผมค่อยมาคุยกันคลิปอื่นนะเรื่องดันอะ เพราะมีคนเห็นว่าเนี่ยพลังต่อโซ่ก็ไม่ถึงแต่ทำไมสามารถตีได้ เนี่ยตีจนจบดันได้ เดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายคลิปอื่นๆนะฮะว่าทำไมสามารถตีได้แต่ว่า นั่นแหละครับเกียร์ติน่าได้จากดันนะครับเห็นไหม พอผ่านดันครบปั๊บมันจะให้เกียร์ติน่ามานะฮะ เกียร์ติน่าดันสุดท้ายนี้เป็นนิสัยโบราณนะครับซึ่งมันจะลบ Attack แล้วก็เพิ่ม Special Attack ซึ่งมันดีมากมันเป็นตัวที่ดีมากดีที่สุดเลยก็ว่าได้ โอเค ทีมผมก็ปรับเปลี่ยนนะฮะ เพราะว่า หลังๆนี้จะมีพวกที่เล่นตราไฟเยอะใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาเขาใช้ตราไฟกลับมากับเราอะเนี่ยตราไฟเนี่ย เราจะไม่โดนลบ attack อีกต่อไปนะฮะซึ่งสายทั้ง 3 ตัวนี้จะเป็นสาย Special Attack ซึ่งตอนนี้เกรดิน่าผมเราให้ดู ผมเล่นอันนี้นะฮะ เล่น skill พิเศษก็คือเล่นเป็น Leader Area ก็คือเพิ่มพลังโจมตีทั้งกลุ่มของเรานะฮะ ซึ่ง damage 2ตัวนี้แรงอยู่เลยไหม ก็เพิ่มไปอีก แล้วก็ passive skill อีก มันก็แรงขึ้นไปอีกเห็นไหม ตอนนี้ผมเล่นประมาณนี้นะ โอเค สุดท้ายใครมีข้อสงสัยแล้วก็โพสต์ถามได้เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ